แอเรียลเธอไม่เป็นไรนะ
ถ้าท่านพ่อเข้าใจฉันก็คงจะดี ฉันไม่ได้มองมนุษย์แบบเดียวกับท่านพ่อ ฉันไม่เข้าใจโลกของผู้สร้างสิ่งสวยงามเช่นนี้ จะเลวร้ายได้ เมื่อเธอลองมองของพวกนี้ สิ่งที่ดีๆมีทุกอย่างเลยจริงๆอาจดูเหมือนฉันมีทุกสิ่งและมีจนพร้อม ครบเกินใคร ทำอลังการ ใหญ่เกินคิดฝันสิ่งอัศจรรย์เก็บไว้มากมายเพียงใด อาจมองแล้วคิดในหัวใจ ใช่ มีครบของดีๆ ไม่ว่าของสวยของเล่นมีเป็นกองใหญ่ แปลกแค่ไหนดีเพียงใดเราก็มี จะสะสมไว้บ้างไหม มีตั้ง20แต่ใครสน เรื่องแค่นี้ ไม่เพียงพอ อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยิน คนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสองเรียกอะไรนะ อ๋อเท้าไงล่ะ สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่าควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ ถนน ที่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไปสุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบนเที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคนอยู่บนโลกงามต้องทำยังไง อยากจะออกไปอยู่ในน้ำแสนนายฝันไม่เคยคลายอยากเอ็นอุ่นกายแนบสายวับวาม ผู้คนบนดิน จะต้องเข้าใจ และไม่มัวเฝ้าบังคับและคอยห้าม พวกเราสาวงาม ไว้แต่น้ำเย็น อยากเปลี่ยนเป็นเดินได้เรียนดุจดังมนุษย์คงจะเพลิน เผชิญคำถามที่เก็บอยู่ในใจ อะไรคือไฟและใหญ่มันจึงเรียกอะไร ร้อนเมื่อไรกันนะ จิตใจอาวรณ์สุดจะถ่ายทอนดวงใจอยากได้ไป พ้นท้องทะเล ทุ่มเท ฝันใฝ่ อยู่ในโลก งาม